ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านบัวขาว วันครู 2500 เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 5 หมู่ที่ 1 ตำบลบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันมีดร.สุรางค์รัตน์ ตรีเหรา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และมีรองผู้อำนวยการจำนวน 3 ท่าน ได้แก่ 1. นางกาทิตา ปัฏฐาทุม 2. นายเกียรติศักดิ์ วงศรียา 3. นายอำนาจ ทานบุญ จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 1,168 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 67 คน วิสัยทัศน์ของทางโรงเรียน โรงเรียนบ้านบัวขาว วันครู 2500 บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นเลิศทางวิชาการ สร้างสรรค์นวัตกรรม มีทักษะในศตวรรษที่ 21 บนพื้นฐานความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน ศึกษาดี มีความรู้ คู่คุณธรรม พุทธศาสนสุภาษิตประจำโรงเรียน สุวิชาโน ภวะโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญประจำโรงเรียน เป็นเลิศทางวิชาการ บนพื้นฐานความเป็นไทย อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักการเรียนรู้ เอกลักษณ์ของโรงเรียน มีความเป็นเลิศทางวิชาการ โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการต่างๆ ดังนี้ 1. โรงเรียนคุณธรรมสพท 2. โรงเรียนศูนย์เด็กปฐมวัยต้นแบบ 3. สถานศึกษาพอเพียง 4. โรงเรียนประชารัฐ 5. โรงเรียนวิถีพุทธ 6. โรงเรียนทั่วไปจัดการเรียนรวม 7. โรงเรียนศูนย์เพียร์เซ็นเตอร์ ผลการดำเนินงาน การบริหารงาน 4 งาน ด้านที่ 1 ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนได้จัดทำระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ จัดระบบฐานข้อมูลสถานศึกษา เพื่อใช้ในการบริหารจัดการภายในสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับระบบฐานข้อมูลของเขตพื้นที่การศึกษา อบรม พัฒนาบุคลากรให้มีทักษะในการผลิตรวมทั้งการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษา ดูแลอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ให้สะอาด เรียบร้อย ปลอดภัย จัดบรรยากาศภายในอาคารเรียน มีการตกแต่งที่สวยงามและเป็นระเบียบ มีป้ายชื่อบอกห้องต่างๆ มีการดูแลสภาพสีของอาคารอยู่ในสภาพที่สะอาดสวยงาม มีการตกแต่งห้องพิเศษให้สวยงาม และมีบรรยากาศที่ดี เอื้อต่อการเรียนรู้ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน มีการส่งเสริมพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมความสามารถด้านดนตรีและกีฬา ส่งเสริมสุขภาพอนามัย มีการบริการน้ำดื่มที่สะอาดและเพียงพอ มีห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาดและเพียงพอ มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชนและภาคีเครือข่ายทางการศึกษา ด้านที่ 2 การบริหารงานบุคลากร ผู้บริหารสถานศึกษามีคุณภาพ มีการดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ นโยบาย เป้าหมายของสถานศึกษา ครูมีคุณภาพ ครูมีความมุ่งมั่น มีทักษะในการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง องค์คณะบุคคลมีคุณภาพ คณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างโรงเรียน กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการ บริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาล ให้เป็นไปตามระเบียบ ข้อบังคับ สร้างค่านิยมที่ดีในองค์กร บริหารจัดการโดยใช้กระบวนการวิจัยเป็นฐาน ด้านที่ 3 การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี โดยนำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ลงสู่การปฏิบัติ ด้านที่ 4 การบริหารงานวิชาการ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียน จัดการเรียนรู้ตามมาตรฐาน ตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา จัดกิจกรรมส่งเสริมด้านภาษา ดนตรี กีฬา และศิลปวัฒนธรรม จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดการเรียนรู้ที่เน้นทักษะอาชีพ การใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านอย่างเป็นรูปธรรม มีห้องสมุดที่สะอาด มีระเบียบ และมีผู้เข้าใช้งานสม่ำเสมอ พัฒนากระบวนการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง การใช้กระบวนการวิจัยเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีกระบวนการนิเทศภายในที่มีประสิทธิภาพ การประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษา จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา และจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา การพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามนโยบายของสพฐ ตามบันทึกข้อตกลง MOU ของโรงเรียน ด้านคุณภาพ โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ 1. การส่งเสริมความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ 2. การพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ทักษะ และสมรรถนะ วิชาการ ชีวิต อาชีพ 3. การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 4. การฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss 5. การจัดการศึกษาปฐมวัย โดยใช้โครงงานเป็นฐาน ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย 6. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปีการศึกษา 2566 7. การพัฒนาวิชาชีพของข้าราชการครู 8. การพัฒนาครูได้รับรางวัลเชิงประจักษ์ ด้านความปลอดภัย โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ มีการดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการจัดบรรยากาศภายในและภายนอกโรงเรียน ด้านโอกาส โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ มีการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนและเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา มีการพัฒนานวัตกรรม 1 ดนตรี 1 กีฬา 1 อาชีพ ด้านประสิทธิภาพ มีการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับเกียรติบัตรระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาประถมศึกษาขนาดใหญ่ รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2566 ระดับเขตตรวจราชการที่ 12 เป็นตัวแทนเขตพื้นที่เข้าร่วมการแข่งขัน กิจกรรมเสริมสร้างสมรรถนะนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีทักษะชีวิตในศตวรรษที่ 21 ด้านความปลอดภัย รางวัลจากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ จังหวัดร้อยเอ็ด ปีการศึกษา 2566 สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข ระดับเงิน รางวัลครู ผ่านการคัดเลือกห้องเรียน การจัดประสบการณ์เชิงรุก ระดับยอดเยี่ยม